เป็นยังไงกันบ้างครับพริกช่วงนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ดูพริกเนาะ นอกจากผมจะ ทำสวนหน่อไม้แล้วก็นี่ครับก็ยังมีพริกเนาะปลูกเสริมกันนะ เพราะอย่างที่เคยบอกไปว่าช่วง เดือนเนี้ยพฤศจิกาธันวามันเป็นช่วงแต่งกอเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่หน้าหนาวลมแรงมากเนาะเพราะว่า หน่อไม้มันจะไม่ค่อยชอบ มันก็เลยจะไม่ค่อยออกช่วงนี้ ออกน้อยนะก็เลยเราก็ต้องมี อาชีพเสริมแล้วเราก็ปลูกพริกไปนะ ก็มาเข้าเรื่องกันเนาะก็อยากจะทราบว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะราคาพริกเนาะ จาก ที่ผมปลูกมานะอย่างครั้งที่แล้วเนาะ ปลูกมาเมื่อช่วงต้นปีนี่ก็เจอปัญหาเข้าไปเนาะราคาตกต่ำถึงขั้นขายไม่ได้เลยนะสำหรับ ผมนะ สำหรับบ้านผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้พริกที่ปลูกเป็นพริกหอมเนาะ ปลูกออกมาอย่างปีที่แล้วนี่ ขายส่งผมก็ไปส่งโลละ100บาทเนาะช่วงเดือนมีนาเมษาเนาะพอหลังสงกรานต์มานี่ราคาตกมาลงมาพอตกลงมาสักพักหนึ่งก็พ่อค้าที่เคยส่งประจำเขาก็ไม่ได้รับซื้อเนาะผมก็เลยปล่อยทิ้งไปนะ ก็ทิ้งไป 3,000 กว่าต้นนะตอนนั้นก็เสียดายอยู่เหมือนกัน แล้วก็ปีนี้ก็เอาใหม่ไม่ยอมนะปีนี้ก็มาปลูก ใหม่แต่ว่าเอาแค่500ต้นเนาะเพราะว่า ปีนี้ต้องมาดูแลสวนผลไม้ด้วยนะมันสวนกระท้อนอีกสวนหนึ่งครับมันทำไม่ทันนะตอนนี้เหลือทำแค่คนเดียวนะครับเพราะคนที่ช่วยทำเขาก็ทำไม่ไหวแล้วพ่อแม่นะตอนนี้ ก็เนี่ยแหละครับปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าช่วงนี้ราคามันขึ้นมาอยู่160บาทเนาะอย่างปีที่แล้วนี่ ราคาตลาดขายปลีกเขาก็120เนาะผมก็ไปส่ง100นึง แต่ตอนนี้เขาขาย160บาทกันนะ ราคาขายปลีกนะแต่ตอนไปส่งก็ไม่แน่ใจนะอาจจะได้120-30บาทนะแล้วแต่ ก็ลองวัดดวงกันดูว่าปีนี้จะเป็นยังไง แต่ที่มันตกนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นการนำเข้ามาหรือเปล่านะเพราะว่า พืชผักผลไม้ตกทุกอย่างเนาะอย่างปีที่ผ่านมานะเดี๋ยวต้องรอดูปี69นะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ปี68นี่ก็โดนมาแล้วเนาะ <laughs> รอดูครับตอนนี้ จะเป็นยังไง ปิดด่านแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก็ยัง ไอ้ที่นำเข้ามาถูกๆก็ยังมีไอ้ จากจีนเนาะอันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าพืชผักเขาขนาดมาอยู่บ้านเราอะ10วันแล้วก็ยังดูดีอยู่เนาะ กว่าจะขนส่งไปก็ วันสองวันเนาะ อย่างของผมนี่พริกนี่เก็บไปครับแค่เข้าวันที่5ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมยิ่งถ้าเกิดมีแมงต่อยมีหนอนด้วยนะโอ้โหเรียบร้อย ก็เดี๋ยว ลองดูกันเนาะว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับชาวสวนพริกก็สู้ๆกันนะครับผม เราก็พยายามไปด้วยกันเนาะ อันนี้ผมก็นอกจากพริกก็ยังมี มะเขือด้วยนะนิดหน่อยช่วยเสริมไปปลูกอยู่ในสวนผลไม้เนาะ เนี่ยแหละครับผม